มานะครับเน่อ เห็ดโคนครับ กราบสวัสดีงามครับ เจอกับลุงเบิร์ดเหมือนเดิมครับ นะครับ กับช่องกินง่ายอยู่ง่าย สไตล์บาวล้านนานะครับ วันนี้จะทำเมนูยำเห็ดโคนนะครับ ใส่ไก่นะครับ เตรียมไก่ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว มีเครื่องในกับเนื้อไก่ เนื้ออกไก่นะครับ นี่เห็ดโคนครับ เห็ดโคนป้าใจเก็บมาหื้อนะครับ นี่ครับ เห็ดโคนยายบาน เดี๋ยวเราจะเอาสองอย่างนี้ต้มรวมกัน เดี๋ยวเราทุบจะไคร้สักหน่อยครับ ใส่ในนี้ ทุบจะไคร้แล้วก็หั่นใส่ในนี้ครับ มาต้มด้วยกันครับ อันนี้ เห็ดใส่ไปเลยครับ เห็ดโคนใส่ลงไป รับรองครับ เมนูนี้อร่อยแน่นอน นี่ครับ นี่ สุดยอดครับ สีสันหน้าตา เดี๋ยวเราเอาไปต้มก่อนนะครับเนอะ นี่เราต้องไปต้มก่อน ครับ เดี๋ยวมาดูต้มแล้วปุ๊บ เราจะเยียะจะใดต่อ รอดูรอชมครับ นี่ครับ ลุงเบิร์ดกำลังคั่วพริกครับ คั่วพริกให้มันหอมๆ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องใส่ลาบลงไปคั่วนะครับ นี่ครับ เครื่องใส่ลาบเราไปคั่วนะ คั่วหมอกพอดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปผัดหมี่กันอยู่ นะครับ ประมาณนี้ครับ เอานะครับ มาดูส่วนผสมพริกยำเห็ดโคนเฮานะครับ ยำเห็ดโคนใส่ไก่ ใส่เครื่องในไก่นะครับ มีข่านะครับ ตะไคร้นะครับ แล้วก็กะปิ หอมขาวนะครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็มีพริกขั่วกับเครื่องใส่ลาบทางเหนือนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะตำรวมกันทั้งหมดนะครับ คั่วหอมๆ นะครับ นี่ เราจะโขลกรวมกันครับ มาดูครับ เบิร์ดจะใส่ข่าครับ ตะไคร้ลงไปก่อนนะครับ โขลกมันละเอียดก่อน ดูทีละขั้นตอนแบบละเอียดเลยนะครับ ลองเอาไปทำดูครับ ตำข่ากับตะไคร้นะครับ เข้ากัน ให้ละเอียดเลย บ่ยากครับ คนไหนติดตามคลิปลุงเบิร์ตตลอดนะครับ ทำคล้ายๆ กันกับพริกลาบนะครับ มันจะเพิ่มแค่ปลาร้าเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ปลาร้าต้มในน้ำ ครับ พริกบ่ต้องคั่วดำนะครับเนอะ เดี๋ยวเราจะไปผัดหมี่อีกทีนะครับ ถ้าเป็นพริกลาบนี่คั่วดำๆ กว่านี้ครับ อันนี้พริกยำเราต้องดำครับ ถ้าเป็นพริกลาบนี่ดำกว่านี้อีก อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปผัดในน้ำมันอีกทีหนึ่ง คั่วหมี่นะครับ ไปผัดหมี่อีกทีหนึ่ง ขนาดคั่วแบบแป๊บเดียวนะครับ หอม พริกแห้งคั่ว ตำไปครับ ง่ายๆ บ่ยากครับ ถ้าเป็นพริกลาบหมูก็ประมาณนี้เหมือนกันครับ เพราะเราเอาไปผัดหมี่อีกทีหนึ่ง ถ้าเราคั่วไหม้แล้วปุ๊บ เวลาเราไปผัดในน้ำมัน มันจะไหม้ไปอีก มันจะขมนะครับ มันจะบ่ลำ ประมาณนี้ครับ กะปิใส่ไปเลย ตำง่ายหน่อย เดี๋ยวกระเทียมใส่ทีหลังก็ได้ครับ นี่ครับ เอาไปทำเป็นยำกบ ยำไก่นะครับ ยำเห็ด ยำเครื่องในหมู ได้หมดครับ พริกสูตรนี้ ถ้าท่านไหนบ่กินเอาไปผัดหมี่ก็ต้องคั่วพริกมันดำหน่อย มันจะได้หอมๆ นะครับ อันนี้พริกมันยังบ่ดำแต่ว่าเดียว นี่ครับ ประมาณนี้ กระเทียมนะครับ หอมขาวใส่ลงไปเลย ท่านไหนจะใส่หอมแดงเพิ่มลงไปก็ได้ครับ ใส่หอมแดงเพิ่มไปอีกก็ได้ ถ้าท่านไหนจะใส่ก็ใส่ ชอบมักหอมแดงก็ใส่ลงไปได้ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ความละเอียดของมัน นี่นะครับ ประมาณนี้แหละ จะได้แล้วครับ นะครับ เรามาดูเห็ดที่เราต้มไว้กับไก่ครับ นี่ครับ เห็ดที่เรากับไก่ต้มไว้ เดี๋ยวเราจะเอาปลาร้าลงไปต้มด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะใส่ปลาร้าลงไปต้มด้วย
อันนี้ตัวนี้เหรอ
นี่ครับ มาดูครับ เดี๋ยวจะใส่ปลาร้าลงไปนะครับ แก๊สหมด นั่นเต๊อะ ป้าแขไปเปลี่ยนแก๊สเต๊อะ โทรมา โทรมา แก๊สหมดนะครับ ใส่ลงไปครับ นี่ครับ ปลาร้านะครับ ปลาร้าสับใส่ลงไปเลย แก๊สหมดนะท่านผู้ชมนะ นะ รุบริบรูรี รุบริบรูรีแล้ว อ้อ ขออภัยด้วยครับ นะครับ เดี๋ยว ครับ คนให้ดูก่อน ไก่กับเห็ดเฮา เนี่ย ขออนุญาตเปลี่ยนแก๊สกันนะครับเนอะ <laughs> หลายอย่างเนาะครับเนาะ
แก๊สหนึ่งถัง แก๊สหนึ่งถัง
ป้าแขกโทรสั่งแก๊สนะครับ แก๊สหมดนะครับ
ด่วนเด้อ
<laughs> ทำกับข้าวอยู่แก๊สหมดนะครับ มาดูเห็ดต้มกับไก่ต้มเขาครับ ตอนนี้ใส่ปลาร้าลงไปแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเนื้อไก่จะเอาไปฉีกนะครับเนื้อแล้วก็เครื่องในนี่เอาไปฉีกเหมือนกันครับ นี่ครับ นี่สุดยอดนะครับ ประมาณนี้เลยครับ มานะครับ ตอนนี้เราตักไก่ออกนะครับ ออกจากแยกมาแล้วก็มาฉีกนะครับ ไก่ยังมาฉีกเลยนี่ครับ ฉีกตามความต้องการนะครับ เอาน้อยเอาไงประมาณไหนก็ฉีกได้เลยครับนี่ครับ ฮ้อน โอ้ยฮ้อน <laughs> ไก่ขึ้นมา ไก่ก็ขึ้นมาใหม่
รอมันเย็นกันนะลุง
นี่ครับใจฮ้อนนะป้า ป้าแขกกระแซววันนี้ผมรอมันเย็นกันนะลุง ไม่รุ่นใจฮ้อนนะป้า อุ้ยฮ้อน นี่ครับฉีกประมาณนี้ครับ น่าจะความชอบเลย นี่ครับ ถ้าปิดเครื่องในเอาไปหั่นก็ได้ครับ เพราะว่า เป็นเครื่องในอย่างนี้มันฉีกยากเอาไปหั่นก็ได้ นี่ครับ เครื่องในนี่หั่นก็ได้ ตัวนี้ฉีกครับ ฉีกเลย นะครับ เมนูนี้รับรองครับ อร่อยล้ำแน่ๆโรสอะไรป้าแขกเฮ็ดอ่ะ
เห็นรถอะไรพูดแต่ว่าเห็นเขากล่องขายกล่องละ120นะ
น้อยเดียวนะครับไม่เยอะนะครับ ประมาณจานหนึ่งครับ
ประมาณนั้น
จานละ100 กว่าบาทครับเห็ดโคนนี่นะครับ
9 ดอก 10 ดอก
ประมาณนั้นนะครับ นี่ครับฉีกแล้วครับ ประมาณนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปเอาไปพัดมีครับกับน้ำพริก เดี๋ยวตัวนี้ลุงเบิร์ตจะหั่น จะซอยนะครับ นี่ครับเป็นตับเป็นไอ เป็นไตมันเดี๋ยวลุงเบิร์ตจะซอยหั่นเอาง่ายดีนะครับ นี่ครับป้าแขกกำลังหา ไส้ผักนะครับนี่ครับ
ผักไผ่
มีผักไผ่นะครับ ถ้าให้ดีก็มีหอมดวนกับเหมาะครับผักไผ่หอมดวน หอมป้อมต้นหอมครับ
หอมดวนมันมีเนาะ
ส่วนไก่เขาก็ฉีกเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับเครื่องในหั่นเอานะครับเด้อนะครับ นะครับพริกลาบเขาพริกยำเขานะครับนี่ครับ พริกยำนะครับพริกยำ นี่ครับพริกยำของเขา
เห็ดก็อยู่ในหม้อ
เห็ดอยู่ในหม้อนะครับเห็ด ส่วนเห็ดนะครับอยู่ในหม้อครับ โอ้ป้าแขก พอแล้วเอานั่นมาแล้ว
ปากมา
ปากมาแล้วคนให้มันพอแล้ว FC พอแล้ว นี่ครับเห็ดครับ นี่ครับนี่ หั่นมังอี้หลายนะครับถ้าซื้อเปิ้นนี่ปะไป200มานะครับนี่ครับเห็ดนี่นะ นี่ครับ เดี๋ยวลุงเบิร์ตจะพัดมีครับ นะครับ มีมันไก่ครับเดี๋ยวเราเอามันไก่ลงไปพัดนี่ครับ มันไก่พัดจะเป็นน้ำมันมัน ครับเราดูเราชมนะครับเนอะ นี่ครับ มันไก่นะครับ เอาทิ้งก็เสียดายครับ เอามาผัดเป๋นน้ำมันเลยครับ มันไก่ตี้มันติดในเครื่องในไก่นะครับ ล้างหื้อสะอาดแล้วก็เดี๋ยวเฮาจะมาผัดหมี่กับพริกเฮาครับ พริกตี้เฮาตำไว้ตะกี้ นี่ครับ ตี้ทำเป๋นข้าวมันไก่กับมันแบบนี้นะครับ มันตี้ทำเป๋นข้าวมันไก่กับมันแบบเดียวกั๋นนี่ครับ นี่ครับ ป้าแขกเอาพริกมาใส่เลยนะครับ ใส่ลงไปนะครับ พริกของเฮาครับ เห็นชัดครับ นี่นะครับ พริกเฮาตำไว้เมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ลงไปผัดนะครับ ผัดหมี่นะครับ นี่ เห็นได้นะครับ รอดูขั้นตอนแบบละเอียดถี่ยิบนะครับ เอาไปทำกับเป๋นลาบ เอ้ย เป๋นยำกบได้นะครับ ยำกบ ยำไก่นะครับ ยำเห็ดนะครับ เห็ดฟาง เห็ดเฟือง เฮานี่ก็ยำได้ครับ อร่อย อร่อยมากเลย โอ้ หัก โอ้ย <laughs> หัก หัก เอาใหม่ เอาใหม่ ป้าแขก เอาใหม่ เอ้ย นั่น ตะกี้ก็แก๊สหมด นี่ไงจะได้แนวเนี่ยฮะ
กิ๋นนี่เนาะ
เอ้ย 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 ตะกี้แก๊สหมด นี่ก็ปากหัก นี่อะไรเนี่ย วันนี้วันตานเปตพีนะครับ วันนี้ นี่จะได้แนวเนี่ยฮะ เอาผัดต่อครับ นี่ครับ อู้ยังบ่ทันจบว่า เอาไปใส่ผัดวันนี้ใส่ยำเครื่องในหมูนะครับ ยำไก่ ยำกบนะครับ ได้หมดนะครับ ตี้จริงเบิร์ดแจกสูตร <coughs> อุ้ย สูตรมานะครับ โอ้ มาแล้วกิน นี่ครับ ถ้าเอา <coughs> โอ้ โอ้ บ่ลำอยู่ได้นะครับนี่ ถ้าเฮาคั่วพริกไหม้เกินตอนเฮาตำนะครับ มันจะมาบัดแบบนี้บ่ได้ <coughs> มันจะ โอ้ มันจะไหม้นะครับ นี่คือพอดีละ นี่ครับ อ๋อ หอมๆ แบบเตะจมูกเลย มันต้องแก้น มันต้องสมัครนะครับ อันมันบ่ลำ นี่ครับ หอมๆ แบบนี้ อย่าไปใส่น้ำมันเยอะนะครับเนี่ย มันจะเยิ้มครับ ไก่กับเครื่องในเฮาฉีกไว้ตะกี้ครับ ลงไปเลย ผัดให้หอมๆ นะจ๊ะ นี่ โอ้โห เดี๋ยวมือลุงเบิร์ดครับ นี่ครับ พอมันหอมแล้วปุ๊บ วันนี้ครับ <coughs> นี่ครับ น้ำต้มเขานี่ใส่ลงไปแล้วครับ นี่ สุดยอดไหมครับ นี่ แค่นี้ครับ ดูครับ สีสันหน้าตา นี่ครับ เป๋นยำเห็ดโคนละ <coughs> นี่นะครับ นี่ เป๋นไง ทำยากก่อครับ ทำบ่ยากครับ ทำง่ายๆ นี่ครับ นี่ สุดๆ แล้วครับ เดี๋ยวถ้าเฮากิ๋น ถ้าเฮายังบ่กิ๋นเตื้อก็บ่ต้องใส่เตื้อครับ เดี๋ยวถ้าเฮากิ๋นปุ๊บ เฮาก็ผักนี่ใส่ลงเลย ใส่ลงแล้วก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยครับ ตักใส่ถ้วยใส่จานเสิร์ฟได้เลย กิ๋นกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ ข้าวเจ้าก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ นี่ครับ อันนี้ใส่ทีหลังนะครับเน่อ นี่ปรุงรสชาติครับ จ๋างน้ำป๋า จ๋างเกลือก็เอาเกลือใส่ เอาน้ำป๋าใส่ครับ ใส่ผงชูรสหน่อยนึง เออ ลืมใส่ผงชูรส เดี๋ยวก่อน เบิร์ดใส่นิดหน่อย เพราะเห็ดนี่มันหวานอยู่แล้วครับ ครับ ผงนัว ผงนัว ลืมแล้วนี่
ใช่ ว่าจะถามอยู่
นี่นะครับ นี่ เอาอีกสองอันนะป้าเนาะ
ใส่เลย
พอละ
โอ้ย บ่หันลุงเบิร์ดใส่ผงนัวเนาะ
อันนี้ครับ นะ เดี๋ยวลุงเบิร์ดจะชิมดูว่ามันจ๋าง คงจะบ่จ๋างนะครับ นี่ครับ ชิมดูก่อน โอ้ เหมาะ แจ๋วนะ สุดยอดครับ เดี๋ยวเอาผักใส่ก็กิ๋นได้แล้วนะครับเน่อ นี่ครับ นี่ครับ ฝากกดติดตามช่องลุงเบิร์ดด้วยนะครับ กิ๋นง่ายอยู่ง่ายสไตล์บาวล้านนาครับ ทั้งแฟนเพจเฟซบุ๊กแล้วก็ไอ้ยูทูบนะครับ กดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ให้ลุงเบิร์ดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นี่ครับ ยำเห็ดโคนใส่ไก่นะครับ สุดยอดเมนู หายาก เห็ดโคนหายาก <laughs> นี่ครับ นี่ครับ เสร็จไปตี้เรียบร้อยแล้วครับ ยำเห็ดโคนเฮา เปลี่ยนจากกระทะเป็นหม้อแกงเหมือนเดิมครับ ครับ เปลี่ยนจากกระทะมาเป็นหม้อแกงเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ลองเอาไปทำได้นะครับ บ่หวงสูตรครับ ไอ้ตี้นี่ลองเอาไปทำได้นะครับ เติมน้ำป๋าไปหน่อยนึงครับ เพิ่มความหอมครับ พอแล้วครับ นี่ครับ เนี่ย นั่นครับ ก็เติมผักนะครับ นี่ครับ เติมแล้วบอกว่าใคร
เติมเลย เติมเลย
ใส่เลยเนาะ ใส่ผักนะครับ นี่ครับ
เติมเลย จะได้เห็นสีสันไปเลย
นี่ครับ เห็นสีสันไปเลย นี่
มันจะหอมมาขึ้นทันทีอะ
มันจะได้รสชาติมาเลยนะครับ หอมมาเลยนะครับ นี่ครับ อู้ หอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านดู นี่ครับ เห็นครับ นี่ครับ ยำไก่นะครับ ยำเห็ดโคนใส่ไก่ ยำไก่ใส่เห็ดโคนนะครับ ลองเทสเบิ่งอีกทีดู ลองกันเนาะ ลองดูนะครับ ลองดู ลองดูก่อน ชิมดูก่อนนะครับ โอ้ สุดยอดครับ นะครับ เป็นอันเสร็จพิธีครับ ตักใส่ถ้วยใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ ฝากกดติดตามช่องนะครับ วันนี้จะได้กลับไปก่อนครับ กราบสวัสดีงามครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม